สบายดีแล้วก็สวัสดีเนาะช่องวัน แชนแนล แทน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  วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับวันเนาะหรือว่าวัน แชนแนล เนาะพี่น้อง วันนี้ก็ฝากช่องใหม่เด้อพี่น้อง <laughs> ช่องเก่านั่นแหละพี่น้องแต่ว่าเปลี่ยนจากแม่น้องอินเตอร์มาเป็นวัน แชนแนล เด้อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ วัน แชนแนล คือเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ขายเองก็มีชื่อว่าวันเนาะ ก็ฝากช่องหน่อยๆเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องก็อาจสิมีสาระแหน่บ่มีสาระนี่ <laughs> ก็ ซอยเป็นกำลังแรงใจ ให้แม่น้องอินเตอร์ ถึง ร้อยถึงพันคือเข้าในเด้อพี่น้อง ขอบมุกขอบใจเพื่อสุโขสุคนที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาติดตามเนาะ ช่องน้อยๆของเฮาเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมา พามาห่อข้าวต้มให้คุณยายเนาะ นี่ มื้อนี้คุณยายให้เฮ็ดข้าวต้มมัดเนาะแต่ว่าบ่ได้ใส่ถั่วเนาะข้าวต้มกล้วยธรรมดาธรรมดาเนาะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ ไปเลย นี่ก็คือใบตองเนาะทุกคนใบตองเนาะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง เอาใบตองมาแล้วก็ต้องเอามา อันนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอามา เอามาตาก ให้มันแบบ ให้มันเหี่ยวนะพี่น้อง เอามาตากให้มันเหี่ยวแล้วก็เอามาฉีกเนาะนี่ ก็บ่บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะก็พอดีพอดีเนาะ ก็เชื่อว่าทุกคนก็คือสิห่อเป็นเนาะหลายๆคนเนาะ ประมาณนี้แหละทุกคน จากนั้นเราก็มาทำความสะอาดกันเนาะ แล้วก็มาเช็ดเนาะทุกคน หลังจากที่เราเราได้ใบตองที่เราอันนี้ ตากแดดหรือว่าเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเราก็ มาตัดใบตองกันเนาะ ตัดหัวตัดก้นเนาะตัดหัว ตัด ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่น้องอินเตอร์ก็สิขอ เฮ็ดให้มันแล้วก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็เฮามาเบิ่งตอน แม่น้องอินเตอร์สิไปเฮ็ดข้าวเนาะไปหุงข้าวไปคั่วข้าวก่อนเนาะ ก่อนอื่นแม่น้องอินเตอร์ก็สิขอเฮ็ด สิขอสีใบตองเสร็จใบตองให้มันแล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมาชมตอนเฮ็ดข้าวเนาะพี่น้องว่าเขาเฮ็ดจังไดคั่วจังไดเนาะไปเบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือข้าวสารเนาะพี่น้องหรือว่าข้าวเหนียวนั่นแหละข้าวสารน่ะที่เฮาแช่น้ำไว้แล้วแล้วก็มันอ่อนแล้วเนาะพี่น้อง นี่คือกะทิเนาะ ทุกคนเฮ็ดก็กล้าตวงเอานั่นแหละ นี่แม่แม่น้องอินเตอร์กะทิครึ่งโล เฮ็ดเฮ็ดกิน นี่แม่น้องแม่น้องอินเตอร์แต่พี่น้องเอ้ยโอ้ยเว้าถือเว้าผิด <laughs> มันชินในการใส่แบบ สื่อเก่าเนาะ เปลี่ยนแล้ว อันนี้ก็คือ ข้าวเหนียวเนาะที่เฮาแช่น้ำแล้วพี่น้อง แช่ให้มันอ่อนแล้วข้ามคืนเลยแล้วเนี่ย เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวมันจะแข็งหน่อยจังหน่อยเนาะมันเป็นข้าวเหนียวเก่าเนาะ พอได้มีข้าวเหนียวใหม่ก็อาจสิแช่แป๊บหนึ่งพอมันอ่อนแล้วก็เอาขึ้นเนาะ อันนี้คือน้ำตาลทรายแดงเนาะน้ำตาลทราย เกลือเนาะ กะทิ เทกะทิลงหม้อก่อนพี่น้อง เฮาสิคั่วข้าวก่อนเนาะพี่น้อง คั่วเพราะหยัง คั่วเพราะว่า เวลาเฮา มันสิมันสิบ่ได้เสียง่ายและอีกอย่างหนึ่งมันก็สิแซ่บกว่าเนาะ ถ้าเฮานึ่งเอาก็ได้คือกันแต่ว่า ความแซ่บมันสิบ่คือกันเนาะ แต่ว่าเฮาคั่วมันสิมีความหอมของกะทิแล้วก็ ข้าวนี่มันก็เฮาเวลาเฮาเฮ็ดข้าวต้มไว้แล้วมันก็สิเก็บไว้ได้นานพี่น้องมันก็สิบ่เสียง่ายเนาะ ข้อดีของมันเนาะ ใส่เบิดเลยทั้งหัวทั้งหางพี่น้องครึ่งโล เปิดไฟขึ้น ไฟกลางๆพอ อันนี้คือน้ำตาลทรายเนาะ มักหวานหน่อยมันหวานหลายก็แล้วแต่เนาะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่ละลาย ซีมเอาตามใจชอบเนาะพี่น้องไผเฮ็ดกินก็ได้ เชื่อว่าทุกคนก็คือเฮ็ดเป็นนั่นล่ะ เราใส่ซองซองทัพพีเนาะ อันนี้คือเกลือเนาะ เราต้องใส่เกลือนำเด้อพี่น้อง เฮ็ดของหวานนี่ต้องใส่เกลือถ้าบ่ใส่มันสิแบบ เกลือประมาณอยู่สักช้อนชานี่แหละบ่ใส่หลายมันจะเค็มเนาะ เดี๋ยวสิเคี่ยวไปเรื่อยๆเนาะจน ให้น้ำตาลทรายละลายค่อยเอาข้าวลงไปใส่เนาะ เราสิเพิ่มน้ำตาลอีกช้อนหนึ่งพี่น้องมันบ่หวาน ว่าเพื่อเขาเนาะ เพื่อเขา เป็นสามช้อน แล้วก็ วันก็สิคนไปเรื่อยๆเนาะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วเนาะ วันก็สิใส่ข้าวไปเลยเนาะทุกคน ค่ะ คนไปเรื่อยๆเนาะทุกคนหลังจากเราใส่ข้าวแล้วเนาะ เราก็สิคั่วไปจน คั่วไปไฟอ่อนๆจนน้ำมันบกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอน อันนี้ น้ำมันบกแล้วเนาะ ข้าวมันสุกแล้วเนาะพี่น้องว่ามันต้องใช้เวลานานเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็สิปะมันเย็นเนาะ ปะให้ข้าวเย็น แต่ข้าวมันบ่ขาวเนาะเพราะว่า น้ำตาลเรามันออกสีแบบ สีแดงๆดำๆนี่พี่น้องน้ำตาลมันออกแบบนี้ข้าวข้าวมันเลย พอถืกน้ำตาลมันเลยออกเป็นสีแบบบ่งามปานใดเนาะ แต่ว่าเป็นหยังเนาะเอาความ มันก็แซ่บของเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิปะให้มันเย็นแล้วก็ เราก็มาห่อกันเลยเนาะกันเลยเนาะข้าวเราก็แล้วเลยเนาะอันนี้ก็คือกล้วยเนาะห่อแต่ห่อใส่กล้วยธรรมดานี่เนาะ ข้าว น้ำตาลเรามันสีบ่งามพี่น้องก็เลยมาใส่ข้าวมันเลยออกเป็นข้าวบ่ขาวเลยบัดนี้ข้าว ถ้าใส่ถ้าทุกคนเห็นก็ใส่น้ำตาลขาวด้วยพี่น้องมันจังข้าวมันจังขาว เอามาห่อกันเลยเนาะทุกคน ถ้าผู้ใดมีถั่วเอาถั่วยัดเออต้มถั่วใส่นำข้าวเด้อพี่น้องแต่เราบ่มีถั่ว ถ้ามีถั่วมันก็สิแบบ แซ่บ นี่จับตรงนี้พับตรงนี้พี่น้อง จับตรงนี้พับตรงนี้ โอ้ยตอกยาวไปนิดนึงแล้วพี่น้อง ใบตองก็บ่อยากเหี่ยวปานใดเนาะทุกคนเนาะ ใบตองบ่อยากเหี่ยวปานใดมันเลยห่อ ตองใหญ่โพดพี่น้อง โอ้ใบตองบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ใบตองบ่แห้งปานใดกรอบกรอบใบตองกรอบ โอ้ใบตองกรอบพี่น้องเอ้ย ร่นใบตองก็ห่อแล้วเนาะทุกคนแล้วก็วันก็สิเอาไปนึ่งเนาะแล้วก็มาเบิ่งกันว่ามันสิแซ่บหรือบ่เนาะ เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง นี่ข้าวต้มของวันก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิมีห่อน้อยห่อใหญ่ <laughs> ก็สิตำ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยเนาะ แล้วก็มาเบิ่งตอนมันสุกเนาะสิออกมาแบบใดเนาะทุกคน สิห่อห่อน้อยเบิดกับใบตองบ่พอพี่น้องก็เลย เฮ็ดแบบนี้แหละอันน้อยนี่อันใหญ่นี่ปนกัน เฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดให้คุณยาย บ่ซีเรียสเนาะ นี่เฮาไปนึ่งกันเลยบัดนี้ ข้าวต้มมัดเฮาก็เสร็จแล้วเด้ทุกคนนี่เด้ น่ากินบ่จ้า กำลังแซ่บเด้อพี่น้อง กำลังแบบ พอดีคำพอดีคำเนาะ ข้าวต้มมัดเฮาก็ สุกแล้วเนาะพี่น้อง กำลังกินเนาะพอดีกินซ้ำนี่เนาะ บ่ใหญ่พอดีซ้ำสักสองคำเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยเนาะทุกคน อืม แซ่บทุกคน บ่ต้องใส่ถั่วก็แซ่บเนาะ สุดยอด สุดยอดเฮ็ดกินทุกคนบ่ต้องเฮ็ดกินยาก